بسم الله الرحمن الرحيم วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไป สู่เรื่องราวของหนึ่งในบรรดานบีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ผู้ที่อัลลอฮ์ทรงเลือกและกล่าวกับท่านโดยตรง เรื่องราวเริ่มขึ้นในดินแดนอียิปต์ ยุคนั้นฟิรเอาเป็นกษัตริย์ผู้กดขี่อธรรม เขาได้ออกคำสั่งที่โหดร้าย ให้ฆ่าทารกเพศชายชาวบันีอิสรออีลทุกคน เพราะเขาเกรงคำทำนายว่า จะมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาและทำลายอำนาจของเขา มารดาของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม รู้สึกหวาดกลัว แต่หัวใจของนางก็เต็มไปด้วยอีมาน อัลลอฮ์ตรัสว่า وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني และเราได้วาฮีแก่มารดาของมูซาว่า ให้เจ้าให้นมเขา และหากเจ้ากลัวต่อเขา ก็จงโยนเขาลงไปในแม่น้ำ และอย่ากลัวและอย่าเศร้าโศก อัลกุรอาน ซูเราะห์อัลกอซอส ยี่สิบแปดที่เจ็ด นางจึงนำลูกน้อยใส่ตะกร้า และปล่อยลอยไปตามแม่น้ำไนล์แต่ด้วยการกำหนดของอัลลอฮ์ตะกร้านั้นกลับลอยไปถึงพระราชวังของฟิรเอาน์ภริยาของฟิรเอาน์คืออาซียะห์ผู้มีหัวใจศรัทธา นางเห็นทารกน้อยจึงรู้สึกผูกพันทันที และได้ขอให้เลี้ยงดูไว้ มูซาเติบโตขึ้นในวังของศัตรู แต่ด้วยการคุ้มครองของอัลลอฮ์ เมื่อท่านเติบโตเป็นชายหนุ่ม มีร่างกายแข็งแรงและจิตใจเที่ยงธรรม วันหนึ่ง มูซาได้พลั้งมือฆ่าชาวอียิปต์ที่ทะเลาะกับชาวบันีอิสรออีล ท่านรู้สึกผิดและขออภัยต่ออัลลอฮ์ทันที กอลร็อบบิอินนีซอลัมตุนัฟซี ฟัฆฟิรลี ฟะฆฟะรละฮู เขากล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้า แท้จริงข้าได้อาธรรมต่อตนเอง ดังนั้นขอพระองค์ทรงอภัยแก่ข้า แล้วพระองค์ก็ทรงอภัยแก่เขา อัลกุรอานซูเราะห์ยี่สิบแปดที่สิบหก หลังจากนั้น ฟิรเอาได้หมายหัวมูซา ท่านจึงหลบหนีออกจากอียิปต์จนถึงเมืองมัดเดียน และที่นั่นท่านได้ช่วยเหลือหญิงสองคนให้ตักน้ำ และสุดท้ายได้แต่งงานกับหนึ่งในสองคนนั้น หลายปีผ่านไป ขณะที่ท่านเดินทางกลับอียิปต์ ได้มีเหตุการณ์ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ที่ภูเขาตูร อัลลอฮ์ตรัสกับท่านโดยตรง